แซ่บแพงแซ่บหลาย ไหนมามีดูที่ก้าง อ่ะมาหนูจูนมานี่มากินต่อนี่ แม่เอาก้างออกให้ แซ่บแพงแซ่บหลาย เฮียบ่ลูก เฮ็ดไว้ให้หลานหมาหลานแมวยังดีเลยได้ยาย นะลูกหนูจูน หนึ่งในดวงใจของยายเหรอลูกหนูจูนอะ ฮะหนูจูนหนึ่งในดวงใจโอ้โหอีหน้าแหลมทำไมหน้าแหลมคือพอมึงเนาะ <laughs> ฮะไอ้หนูจูนหน้าแหลมคือพ่อป้าวะ ฮะ ตาสวดคือแม่มันหน้าแหลมคือพ่อมันวะลูกฮะ ฮะหนูจูน